สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมส้มจี๊ด9ธันวานะครับ เราก็เข้าสู่ระบบการถ่ายทอดสดนะครับปั่นตอนเย็นนะครับ วันนี้เราย้ายมาปั่นเส้นทุ่งอ่าวนะครับ <laughs> เนื่องด้วยเราลงความเห็นแล้วว่าจะมาปั่นเส้นทุ่งอ่าวนะครับ เราก็มานี่ครับเส้นทุ่งอ่าวนะครับ ตอนนี้ไม่ทราบว่าพนมอยู่ไหนนะครับหาไม่เจอนะครับหาไม่เจอนะครับ วันนี้พี่เอกแอร์บ้านก็ยังไม่ได้มานะครับ พี่เอกบอกว่าถ้าเสร็จงานแล้วจะปั่นตามมานะครับไปทางลัดนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาสี่แยกเขาศรีวิชัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ปั่นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ความเร็วอยู่ที่35นะครับความเร็ว35ครับ ภาพสะดุดหน่อยนะครับ ถ่ายทอดสดด้วยระบบปกติแพลตฟอร์มปกตินะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ปั่นเบาๆครับ ความเร็ว35ครับ วันนี้เรามาทั้งหมด8ลำนะครับ ปั่นนิ่งๆรอบเย็นนะครับรอบเย็น ถ้าปั่นรอบเย็นก็จะมีหลายที่นะครับก็มีปตท.ตาปาน ทุ่งอ่าวเซอร์กิต บึงขุนทะเลนะครับ ก็ตอนเย็นพี่ๆสะดวกที่ไหนก็ปั่นได้นะครับ ผมจะบอกหมดนะครับว่ามีปั่นที่ไหนนะครับ ปั่นได้ทุกที่ครับ นักปั่นก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันหมดนะครับปั่นสนุกสนานครับเฮฮาครับ ปั่นเสร็จก็แยกย้ายครับบ้านใครบ้านมันครับ ตามเดิมครับ แต่ให้พี่ๆชมด้านหลังนะครับ ตอนนี้เราถึงวัดเขาพระอานนท์ครับ ใช่ครับเส้นนี้ถนนโล่งครับ ถนนไม่ค่อยมีรถครับมีก็คือรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านแค่นั้นนะครับ น้ำแข็งปั่นอยู่หน้าสุดครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายครับ เราเลี้ยวซ้ายครับภาพมันอาจจะเบลอนะครับเพราะว่า มันน่าจะมีอะไรติดอยู่ที่เลนส์กล้องนะครับเนี่ยถ้าทางเนี้ยมันก็จะย้อนแสงเห็นไหมครับพระอาทิตย์อยู่ด้านหน้าเราครับ ความเร็วนิ่งๆครับปั่นเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ครูบ่าวก็มานะครับพี่หนุ่มมาครับ เป้าเทอร์โบมาครับ โกไรเดอร์ครับ โดพังงานะครับ แล้วก็ AJJ ครับ เราบอกหมดแล้วครับคนไหนที่ผมจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยเพราะผมไม่เคยเรียกชื่อเลยครับนานมากผมจะเรียกครับส่วนมากก็ปกติก็คุยกันปกติครับไม่มีอะไรครับ แต่นะครับถ้าอยู่ตรงเนี้ย พระอาทิตย์ จะย้อนเข้ากล้องแล้ว FC สมุยอ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ที่สมุยนะครับ ที่สมุยอยู่ก็คือที่ผมติดต่อตลอดคือพี่ทวีนะครับพี่ทวีสมุยนะครับ พี่เข้ามาอยู่ในกลุ่มขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ก็ได้นะครับเพราะว่าผมได้ตั้งไลน์กลุ่มขึ้นมาแล้วเป็นไลน์กลางของจังหวัดเลยนะครับ จะแจ้งข้อมูลข่าวสารดีๆครับเกี่ยวกับการปั่นจักรยานนะครับและกีฬาทุกชนิดทุกประเภทนะครับ เราจะแจ้งในกลุ่มนะครับแล้วก็หน้าเพจผมครับเพราะว่ามีพี่ๆบอกว่าพี่ไม่ค่อยได้เข้าเพจหรือเข้า Facebook เนี่ย ตั้งไลน์กลุ่มได้ไหมพี่จะได้อยู่ด้วยผมก็ตั้งให้แล้วนะครับพี่ๆที่อยู่แล้วก็สามารถดึงเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาได้ครับ มีอะไรข่าวสารอะไรจะได้อัปเดตหมดนะครับ แต่จะอัปเดตไวสุดก็คือผมจะอัปเดตที่เพจผมก่อนนะครับ ขันเจ้าปัญหาถามมาทุกอ่าวเลยครับก็มาทุกอ่าวสิครับไม่ออกมาล่ะ <laughs> มันก็ออกมาดิ นี่ตอนนี้เขาปั่นอยู่ในเส้นเขาศรีวิชัยแล้ว ปั่นย้อนมาเลย เนี่ยมันย้อนแสงย้อนแสงผมไม่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมันย้อนแสง มันย้อนแสงครับผมไม่อยู่ต้องอยู่ด้านหน้าแล้ว รถหน้ามา ถ้าอยู่เงี้ยไม่ย้อนแสงครับ ถ้าอยู่ด้านหลังก็ย้อนแสง ครับ คือเลนที่เลนกล้องเนี่ยมันน่าจะมีอะไรติดอยู่นะทำให้ภาพเบลอเนี่ย ผมแก้ไขแล้วไม่ได้ด้วย เพราะตอนนี้มันถ่ายทอดสดแล้ว ความเร็ว36แล้ว ขันนั้นพิมพ์มาว่าอะไรขันเดี๋ยวพี่ค่อยตอบพี่มองไม่เห็นว่ะ พอพี่อยู่ด้านหน้าเงี้ยมองตัวอักษรไม่เห็น พระอาทิตย์มันส่องด้วย ความเร็วเราปั่นนิ่งๆนะครับความเร็วตอนนี้อยู่ที่36นะครับ นิ่งอย่างเดียวครับนิ่งเนียนครับ ไม่เหมือนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ยิงกันใส่กันยับ ยิงกันอย่างเดียว ตรงนี้ก็ไปนิ่งๆอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะอ่านข้อความนะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวจะไปอยู่ด้านหลังเดี๋ยว รอให้เลยโค้งนี้ไปก่อนต้องอยู่ด้านหลังครับเพราะว่าพระอาทิตย์จะไปอยู่ด้านหน้าไปอยู่ข้างๆเราแล้ว เส้นนี้เราก็จะไปออกตรง รีเล็กนะครับรีเล็ก ตรงร้านกาแฟในบ้านนะครับของผู้ใหญ่ออสนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ว่างก็แวะมากินได้นะครับ ซ้ายซ้ายซ้าย กาแฟในบ้านนะครับของผู้ใหญ่ออสนะครับ ถ้าผมรู้หรือว่าผ่านที่ไหนนะครับผมก็โฆษณาให้หมดนะครับ ไม่คิดอะไรนะครับ ถ้าพี่ๆนักปั่นมี ธุรกิจหรืออะไรก็พิมพ์มาได้นะครับพิมพ์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดเวลาผมไลฟ์สดผมจะพูดให้นะครับ เดี๋ยวจักรยานไปก่อนครับ พอข้างหน้ามันจะเป็นโค้งหักศอกนะ มีมอไซค์มา2 คัน เนี่ยข้างหน้าเป็นโค้งหักศอกครับ เห็นไหมครับ ขันถามว่าอะไรเนี่ย ตอนนี้เราปั่นอยู่เส้นเดิมประขันเราปั่นอยู่เส้นเดิมเส้นทุ่งอ่าวเซอร์กิตอะ เราไปปั่นเส้นเนี้ย รถด่วนสุราษฎร์มาเลย <laughs> ครับขอบคุณพี่มากนะครับที่ เป็นแฟนคลับตัวยงนะครับ วันนี้รถด่วนสุราษฎร์ไปความเร็วแค่36นะครับ เราปั่นนี้ครับนิ่งๆครับปั่นนิ่งๆ เราไปเยือนทุกที่นะครับทีมเราจะไปเยือนทุกที่นะครับเราขุนพลนักปั่นเหมือนกันครับ เราจะไปทุกที่นะครับในการปั่นจักรยานนะครับที่ไหนมีเราก็ไปหมดนะครับเพราะเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันหมดนะครับการปั่นจักรยานนะครับ สานสัมพันธ์ที่ดีครับสานสัมพันธ์ที่ดี พี่เอกบอกว่าพี่เอกยังไม่ได้แต่งตัว พี่เอกบอกว่ายังติดธุระอยู่แกบอกถ้าเกิดมาทันแกจะตามมาแล้วไปทางนึงทางลัด ก็แจ้งไว้ล่วงหน้านะครับแจ้งไว้ล่วงหน้านะวันพฤหัสนะครับวันพฤหัส เราจะมาปั่นกันนะครับ ทุ่งอ่าวเซอร์กิตนะครับทุ่งอ่าวเซอร์กิตนะครับวันพฤหัสนะครับ นัดล้างตานะครับนัดล้างตา <laughs> ทุ่งอ่าวเซอร์กิตครับวันพฤหัสเราจัดเต็มระบบนะครับ วันนี้ warm ไปก่อนแค่ความเร็ว37นะครับ ถ้าเราปั่นหลุดไม่ต้องกลัวนะครับเส้นนี้มีทางลัดข้างหน้านะครับ ตรงหน้าวัดนะครับเราเลี้ยวซ้าย ออกไปทันแน่นอนนะครับออกก็ไปเจอกลุ่มที่ปั่นเร็วครับไม่ต้องกลัวนะเพราะว่ามันมีทางลัดหลายทางนะครับ ขันบอกว่าเดี๋ยวมารอแยกเขาศรีวิชัย <laughs> ไม่แต่งตัวก่อนเรื่องมาเลย พอปั่นไปเร็วเนี่ยตอนนี้ความเร็ว36เอง ก็ปั่นเรื่อยๆวันเนี้ย ปั่นอะไรกันเร็วทุกวัน ตอนนี้เราถึง สี่แยกวัดทุ่งอ่าวนะครับสี่แยกวัดทุ่งอ่าว ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปออกคลองไทรนะครับคลองไทร เซเว่นคลองไทรนะครับ นี่คือทางลัดที่หนึ่งนะครับถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนมีมาปั่นแล้วปั่นไม่ทันนะครับผมแนะนำนะครับให้เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ สี่แยกทุ่งอ่าวนะครับสี่แยกหน้าวัด ทุ่งอ่าวนะครับ เลี้ยวซ้ายไปเลยก็จะไปออกตรงเซเว่นคลองไทรนะครับไปรอกลุ่มที่ปั่นตรงไปได้เลยนะครับ รับรองทันแน่นอนนะครับ เนี่ยซ้ายด้านหน้าเนี่ยครับเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยจะไปออกสี่แยกคลองไทรนะครับ จากนี่ถึงเซเว่นคลองไทร6 กิโลเมตรครับ แต่ตรงเนี้ยที่เราปั่นตรงไปเนี่ยประมาณ15 กิโลนะครับ ที่เราตรงไปนี่คือ15 กิโลนะครับเลี้ยวซ้าย6 กิโลเมตรครับ ทางลัดครับทางลัด แจ้งไว้ก่อนครับเผื่อเพื่อนๆพี่มาปั่นนะครับ อ๋อขันบอกรอสะพานหัวเตยออกมาได้เลยขัน ตอนนี้ก็เลยวัดทุ่งอ่าวมาแล้ว เส้นนี้รถไม่ค่อยมีครับมีแต่รถชาวบ้านนะครับ ภาพมันสั่นหรือภาพมันเบลอต้องขออภัยนะครับผมไม่อยากเอาไลฟ์ยูมาประกอบนะครับ ถ่ายทอดสดด้วยแพลตฟอร์มปกติดีกว่า ตอนนี้หน้าเลนส์มันมีอะไรติดอยู่เนี่ยภาพมันเลยขาวๆมัวๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆพี่ๆที่ปั่นจักรยานนะครับที่ดูไลฟ์สดอยู่นะครับแล้วก็เป็นขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับผมแจ้งว่าตอนนี้นะครับผมได้ตั้งไลน์กลุ่มกลางขึ้นมาแล้วนะครับเป็นขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ธานีครับ เพื่อนๆพี่ๆสามารถเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับเพราะว่ามีพี่ๆอยู่ในกลุ่มนี้ ตอนนี้ก็ ครึ่งร้อยแล้วนะครับครึ่งร้อยแล้วนะครับ พี่ๆสามารถเข้ามาได้ครับจะได้รู้กิจกรรมว่าเราจะไปปั่นไหนเราจะทำอะไรอะไรเงี้ย เพื่อส่วนรวมครับส่วนรวมครับเราเป็นพี่เป็นน้องไงครับ มีอะไรเราก็ปรึกษากันได้ครับ หรือกลุ่มใครมีปั่นจักรยานที่ไหนเลยอะไรเงี้ยแจ้งเข้ามาได้ครับเผื่อเราจะได้ไปด้วยกันครับ เราก็นัดไปกลุ่มนู้นกลุ่มนี้มากครับสานสัมพันธ์ครับสานสัมพันธ์เพราะเราเป็นขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ไปกันครับ เดี๋ยวถ้าโควิดซาเมื่อไหร่เราก็จะออกนอกจังหวัดนะครับตอนนี้เราปั่นอยู่ในจังหวัดไปก่อนนะครับนอกจังหวัดช่วงนี้เราพักไปก่อนนะครับ ความเร็ว38ครับ เนี่ยปั่นอย่างเงี้ยถ้าปั่นเงี้ยดีครับ มันก็จะนิ่งแบบเนี้ย นะครับ ตอนนี้ช่วงเช้าผมไม่ค่อยได้ออกนะเพราะว่าเช้าผมจะมีงานนะครับ ตอนนี้มีงานหลายงานนะครับที่ผมถ่ายมาแล้วต้องทำภาพนะครับเช้าเช้าก็เลยไม่ได้ออกแล้วครับ แต่อาจจะออกไปสักแป๊บหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ พอมีพี่ๆรอชมอยู่แล้ว ครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า ด้านหน้า นี่อะไรมันติดเลนส์กล้องอยู่มันทำให้ภาพขาวไปหมดเลย เนี่ยปั่นสบายๆครับปั่นเรื่อยๆอย่างเงี้ย ความเร็วนิ่งๆนะครับ ความเร็ว38ครับ ถ้าเงี้ยไลฟ์อยู่ถ่ายทอดสดนะครับโอ้ใสนิ่งกิ๊บภาพชัดแจ๋วนะครับ <laughs> แต่ที่ถ่ายด้วยแพลตฟอร์มปกตินะครับ มันอาจจะสั่นเพราะลมนะครับลมมันต้านกับ wireless นะครับ เดี๋ยวเราจะให้จักรยานไปก่อนนะครับ รถจอดซ้าย รถจอดซ้ายรถจอดซ้าย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ให้จักรยานไปก่อนครับเราอยู่หลังครับ เราเลี้ยวซ้ายครับ พี่หนุ่มนี่ก็มีอพาร์ตเมนต์นะครับอพาร์ตเมนต์ ให้เช่านะครับให้เช่านะครับ เดี๋ยวไปโรงแรมนะครับ เดี๋ยวผมพูดผิดเพราะผมไปมาหลายครั้ง <laughs> นะครับก็มีอะไรก็ติดต่อพี่หนุ่มได้ครับ อ๋อ ตอนนี้ก็เส้นทางดีนะครับ เป็น ตอนนี้เราผ่านหน้าวัดบางปอนะวัดบางปอครับ ผมจะถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆพี่ได้รับชมจนถึงสะพานหัวเตยนะครับสะพานหัวเตยนะครับสะพานรถไฟนะครับผมจะไม่ถ่ายทอดสดออกไปข้างนอกนะครับเพราะว่ามันเป็นอันตรายนะครับอันตรายการถ่ายทอดสดของผมนะครับจะนึกถึงความปลอดภัยของนักปั่นเป็นหลักนะครับ ไม่ใช่จ้องจะถ่ายเดียวไม่ใช่นะครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับ เนี่ยภาพมันเบลอนะครับ มันมีอะไรติดอยู่ที่เลนส์กล้องครับ ซ้ายซ้ายซ้าย ตอนนี้เป้าเทอร์โบก็ขึ้นมาลากครับ เส้นทางนี้ดีครับรถไม่มีและทางก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ ปั่นปลอดภัยครับ เดี๋ยวเราให้10 ล้อไปก่อนนะครับ10 ล้อ ลมแรงครับลมแรง ตอนนี้เราปั่นอยู่ที่ความเร็ว38นะครับ รถคันนั้นทุกเศษไม้กระเด็นเข้าตายครับ ลำหน้านี่เป้าเทอร์โบนะครับ ลำที่สองนี่เป็นครูบ่าวนะครูบ่าวนะครับ ทีมฟิชเชอร์แมนเฟนสุราษฎร์นะครับ แล้วก็ ลำที่สามนี่น้องน้ำแข็งครับทีมฟิชเชอร์แมนเฟนสุราษฎร์ครับ ลำที่4นี่เป็นโกไรเดอร์นะครับ ถ้าจะซื้อจักรยานก็ไปซื้อได้ที่โกไรเดอร์ครับร้านเลสซิ่งเวิร์นะครับ ลำที่5นี่โดพังงานะครับโดพังงาเป็น ทำขนมครับทำขนมขายที่พังงานะครับ มันบอกมันจะย้ายไปอยู่สุราษฎร์แล้วนะครับ <laughs> ลำที่6นี่น้องผมเจอบ่อยแต่ผมไม่รู้จักชื่อนะต้องขออภัยนะครับ แล้วก็ลำที่7นะก็เจอบ่อยเป็น SJJ นะครับ ลำสุดท้ายนี่คือพี่หนุ่มนะครับ อพาร์ตเมนต์แล้วก็โรงแรมไม่เช่านะครับ ติดต่อพี่หนุ่มเราได้ครับ ความเร็วนิ่งๆครับตอนนี้ความเร็วอยู่ที่40 <laughs> ขยับครับขยับความเร็วขยับครับ อ๋อ วัดคู่กับคันหน้าตอนนี้ความเร็ว38ครับ นะครับปั่นนิ่งๆเงี้ยสบายครับ เราก็ปั่นไปด้วยกันแบบนี้เย็นๆ ถ้าวันไหนที่เขาจะใส่กันเขาจะยิงกันก็ <laughs> ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะมันอยู่ที่นักปั่นนะไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับ ผมมีหน้าที่คือถ่ายทอดสดกับดูแลความปลอดภัยให้นักปั่นนะครับแค่นั้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆพี่สามารถเข้ากลุ่มได้นะครับขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ธานีนะครับ เราจะส่งเฉพาะแต่พวกกิจกรรมการปั่นจักรยานนะหรือแหล่งท่องเที่ยวอะไรก็ส่งได้นะครับ แต่โควิดผมขอร้องนะครับอย่าส่งนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าส่งไม่ได้นะครับแต่แบบมันเยอะเกินครับเพราะทุกคนรู้หมดแล้วอยู่แล้วนะครับ มันออกโทรทัศน์ออกทีวีทุกช่อง Facebook ทุกช่องมันออกหมดแล้วนะครับ เราส่งแต่สิ่งที่ดีๆดีกว่านะครับ ร้านด้วย เยี่ยวตัวมากเจ็บครับ ความเร็วที่40นะครับ น้องน้ำแข็งหัวล่างครับ มาซ้าย มาซ้ายมาซ้าย ตอนนี้เราใกล้จะถึงสะพานหัวเตยนะครับสะพานหัวเตยนะ เอ้ยไม่ใช่สะพานรถไฟท่าฉางครับพูดผิดครับต้องขออภัยนะครับ <laughs> สะพานรถไฟท่าฉางครับ รถจอดซ้ายรถจอดซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย ต่อไปเป็นโดพังงานะครับโดพังงานะครับ <laughs> โดพังงานะครับ นักปั่นจังหวัดพังงานะครับ มันมาแฝงตัวอยู่สุราษฎร์ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับมันน้องมันมาซื้อของครับซื้อของทำขนมครับ ถ้าเกิดจะซื้อขนมนะครับ เดี๋ยวพวก ขนมปังครับขนมปังนี่ก็ติดต่อนะครับโดพังงานะครับโดพังงานะ เนี่ยลากความเร็วนิ่งๆครับ ตอนนี้โดลากอยู่ความเร็ว39ครับ เดี๋ยวจะให้จักรยานไปก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นโค้งนะครับโค้งหักศอกครับซ้ายขวานะครับ เพื่อความปลอดภัยของนักปั่นนะครับ พี่ถามว่าเส้นไหนตอนนี้เราปั่นจักรยานอยู่เส้น ไปท่าฉางครับถนนตัดใหม่ครับ เส้นบางปอลีเล็กครับเป็นถนนเส้นใหม่ครับ เสียดายตื่นไม่ทัน <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะครับผมขอจบการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าออกไปด้านนอกเนี่ยผมจะได้คอยดูแลจักรยานนะครับความปลอดภัยของจักรยานได้นะครับเพราะรถเป็นเยอะนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ